สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูบรรยากาศของ หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านสุดท้ายของอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษเป็น หมู่บ้านในเขตแดนระหว่างศรีสะเกษกับยโสธรนะครับ บ้านนี้ก็คือบ้านหนองสวงนะครับ บ้านหนองสวงตำบลสร้างปีอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ ถ้าวิ่งเลยบ้านหนองสวงไปก็จะเป็นเขตอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ นั่นก็คือบ้านเหล่าน้อยนะครับ แต่บ้านหนองสวงก็จะขึ้นกับตำบลสร้างปีอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ ถ้าเลยหมู่บ้านนี้ไปประมาณสัก 2-3 กิโลนะครับ 2-3 กิโลเมตรก็จะเป็นบ้านเหล่าน้อย อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของ บ้านหนองสวง ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆกันนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งโรงเรียนบ้านหนองสวงนะครับ ก็น่าจะถูกยุบไปแล้วนะครับ หรือว่า ยังไม่ยุบผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ ดูสภาพโรงเรียนแล้วก็เป็นโทรมๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ นี่นะครับก็เข้าเขตของบ้านหนองสวงแล้วนะครับ เห็นโรงเรียน บ้านหนองสวงบริเวณนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ บ้านหนองสวงตำบลสร้างปีอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในหมู่บ้านกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับโรงเรียนนะครับซึ่ง โรงเรียนบ้านหนองสวงนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า ยุบไปหรือยังหรือว่ายังมีครูมีนักเรียนสอนอยู่นะครับ แต่ดู สภาพแล้วแบบ ทรุดโทรมมากๆนะครับ คุณผู้ชมครับ ดูสนามฟุตบอลนะครับ นี่ครับ ซึ่งโรงเรียนผมไม่แน่ใจนะครับ ผมเดี๋ยวลองถ้าเจอชาวบ้านผมจะลองถามดูนะครับว่าโรงเรียนนี้ยังเปิดการเรียนการสอนอยู่หรือเปล่านะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือบ้านหนองสวงตำบลสร้างปีอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในหมู่บ้านกันนะครับ พอขับเลยโรงเรียนมานิดหนึ่งนะครับ ก็จะถึงวัดนะครับ นั่นก็คือวัดหนองสวงนะครับ วัดบ้านหนองสวงนั่นเองนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถามคุณแม่ดูนะครับนี่เขาอยู่ในนาเนี่ย โรงเรียนบ้านหนองสวงเนี่ยเพิ่นยังสอนอยู่บ่ครับซุมื้อนี่ อยู่ไปแล้วบ่ครับ อ๋อบ่มีครูบ่มีนักเรียนแล้วบ่ครับ อ๋อปิดไปได้จักปีแล้วครับ อ๋อหลายปีแล้วบ่ครับ อ๋อโอเคโอเคเอาขอบคุณครับ โรงเรียนเนี่ยบ่ได้สอนบ่ได้เรียนกันเลยเนาะ อ๋อขอบคุณครับ ก็เป็นอันว่าสรุปว่า ผมถามชาวบ้านดูแล้วนะครับ โรงเรียนยุบไปแล้วนะครับ ไม่มีครูไม่มีนักเรียนมาสอนแล้วนะครับไม่มีนักเรียนมาเรียนแล้วไม่มีครูมาสอนแล้วนะครับ ที่บ้านหนองสวง เป็นหมู่บ้านเล็ก ๆ นะครับ คุณผู้ชม น่าจะไม่มีนักเรียนแล้วนะครับ ไม่มีนักเรียนก็เป็นไปได้ที่ไม่มีนักเรียนมาเรียนก็จะถูกยุบนะครับ ซ้ายมือผมในเห็นกำแพงอยู่นี้คือวัดหนองสวงนะครับ วัดประจำหมู่บ้านหนองสวงนั่นเองนะครับ นี่ครับ วัดหนองสวง บ้านหนองสวงอำเภอบ้านหนองสวงตำบลสร้างปีอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นหมู่บ้านเล็ก ๆ นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับบ้านหนองสวง นี่ครับหลังจากที่เลยบ้านหนองสวงมานะครับ ก็จะกั้นด้วยทุ่งนานะครับ แล้วก็เข้าเขต ของอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรกันแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่เป็นหมู่บ้านสุดท้าย ของเขตอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เลยบริเวณทุ่งนานี้ไปนิดเดียวนะครับ ก็เป็น พื้นที่ของบ้านเหล่าน้อยอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ